สวัสดีเพื่อนชาว Step Geek ฮะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Step News นะฮะรายการข่าวสารที่จะนำข่าวสารเจ๋งๆมาให้คุณได้รู้จักกันในแวดวง IT เรียกว่าเป็นการก้าวกระโดดอย่างแท้จริงนะฮะเมื่อบริษัท Red ฮะเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ฮะที่ดูแล้วเจ๋งจริงๆ เขาเรียกว่า Hydrogen One นั่นเองนะฮะซึ่งเลือกใช้ระบบปฏิบัติการ Android นั่นเอง ดูๆแล้วก็เหมือนมือถือทั่วไปไม่น่ามีอะไรแต่สิ่งที่มันเจ๋งกว่านั้นก็คือว่าตัวนี้นั้นจะมาพร้อมกับจอแสดงผลแบบพิเศษครับผมที่เราเรียกว่า holographic นั่นเองนะหลายคนอาจจะงงว่า holographic คืออะไรเดี๋ยวจะขึ้นตัวอย่างให้ดูนะฮะ ถ้าอันนี้คือตัวอย่างนั่นเองนะของ holographic นะก็คล้ายๆกับ hologram นั่นแหละก็คือการที่แบบเหมือนมีตัวละครแบบ3มิติโผล่ขึ้นมาจากมือถือของคุณได้อะไรประมาณนี้นะฮะซึ่งราคาเปิดตัวนั้นต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะสำหรับตัวนี้เพราะราคาเปิดตัวนั้นสำหรับเทคโนโลยีใหม่ๆนั่นนี้นะฮะรอไปประมาณ 50,000 เลยทีเดียวนะฮะ 5-6 หมื่นเลยทีเดียวแต่ละคนบอกว่ามันดูแพงจังเลยพี่แต่ต้องบอกกันว่ามันคือนวัตกรรมอย่างแท้จริงนะฮะโดยบริษัทเรดฮะผู้ผลิตอุปกรณ์กล้องถ่ายรูปในสหรัฐอเมริกานะฮะบอกมาว่าเจ้ามือถือตัวนี้เนี่ยจะแสดงภาพเสมือน 3 มิตินะฮะด้วยเทคโนโลยี AR ฮะหรือ Augmented Reality นั่นเองฮะแล้วก็ใช้ VR ฮะแล้วก็ใช้ MR นะฮะ Mixed Reality เข้าไปฮะโดยที่เราไม่ต้องใส่แว่นหรืออุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมใดๆทั้งสิ้นนะฮะนอกจากนั้นยังมาพร้อมกับจอขนาดใหญ่ 5.7 นิ้วนะฮะใหญ่โตมากพร้อมที่จะแสดงผล hologram อย่างชัดเจนรวมถึงการติดตั้งอัลกอริทึม H3O ฮะเป็นระบบเสียงสตูดิโอนะฮะทำให้เกิดระบบเสียงรอบทิศทางแบบ 5.1 Channel กันเลยทีเดียว ส่วนสเปคอื่นๆนั้นเรายังไม่ทราบอะไรมากไปกว่านี้ฮะล่าสุดที่เช็คมาก็มีกล้องคู่ฮะ Dual Camera นั่นเองแล้วก็ไม่มีข้อมูลของ CPU ไม่มีข้อมูลของ ROM แล้วก็ไม่มีข้อมูลของ RAM ใดๆโผล่ออกมาให้เราเห็นในตอนนี้เลยทีเดียวนะฮะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งมือถือที่น่าจับตามองมากๆนะฮะสำหรับ Hydrogen 1 นะฮะจากบริษัท Red นั่นเองนะฮะก็ล่าสุดนะฮะก็เอาคลิป prototype หรือว่าตัวต้นแบบเนี่ยเอามาให้ดูแล้วนะก็ขอบคุณเจ้าของต้นฉบับคลิปด้วยเพราะเราหาคลิปอื่นไม่ได้จริงๆฮะต้องขอบคุณด้วยนะฮะสำหรับต้นฉบับนะฮะก็ดูกันไปเท่ๆแล้วกันสำหรับวันนี้นะดูต้องลำลาไปแล้วสำหรับ Step News นะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีฮะบ๊ายบาย